วันนี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวในอีกหนึ่งจุดเช็คอินยอดนิยมณเวลานี้ ซึ่งอยู่ไม่ไกลกรุงเทพมหานคร อยู่ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีเท่านี้เองค่ะ ในพื้นที่นี้นะคะ อยากจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวที่วัดแห่งหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่าวัดเขาทำเทียม เดินไปภายในวัดเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นแหล่งท่องเที่ยวที่ unseen สุดๆ จะเห็นพระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาองค์ใหญ่ที่สุดในอาเซียนเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นสถานที่ยอดนิยมที่น่าท่องเที่ยวอย่างมากในพื้นที่สุพรรณบุรี บรรยากาศภายในวัดเป็นอย่างไร ติดตามไปด้วยกันในช่วงคนเที่ยวเป็นค่ะ
พระพุทธรูปแกะสลักองค์นี้ขึ้นชื่อว่าใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับสำหรับพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ หรือเรียกกันสั้นๆว่าหลวงพ่ออู่ทอง ที่ตั้งอยู่ในวัดเขาทำเทียมอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี
ที่นี่คืออำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมีพระที่แกะสลักที่หน้าผาใหญ่ที่สุดในโลกวันนี้พามาชมกันครับ
พระพุทธรูปแกะสลักมาจากเขาหินปูนอย่างสวยงามสง่า ซึ่งตอนนี้ได้กลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของการท่องเที่ยวให้จังหวัดสุพรรณบุรีได้คึกคักขึ้นมาอีกครับ นอกจากจะมีพระพุทธรูปแกะสลักใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ตรงจุดนี้แล้ว อาณาเขตโดยรอบก็ยังมีอีกหลายจุดที่สายบุญได้เข้ามาเยี่ยมชมและทำบุญอย่างอิ่มใจ
ส่วนใครขอพรแล้วนะครับนิยมมักจะมีการเสี่ยงเซียมซีกันขอแนะนำว่าเชิญด้านนี้ครับ เซียมซีที่น่าจะใหญ่สุดในโลกที่ผมเคยเห็นมา <laughs> ใหญ่โตมาก เขย่ายังไงก็ลองกันเองนะลองดูกันเองส่วนด้านหลังของพระแกะสลักที่เราเห็นด้านหน้าองค์ใหญ่นะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นแนวเขาแล้วนะครับเป็นเขาหินปูนครับแล้วก็เขาจะมีการเจาะอุโมงค์ขนาดใหญ่ให้ทะลุกันสองฝั่งนะครับซึ่งฝั่งนู้นก็จะเป็นทิวทัศน์ด้านหน้าผาที่สวยงามส่วนด้านนี้ก็จะมองออกมาเป็นจุดที่เขากำลังสร้างสกายวอล์กอยู่ด้วยนะครับและก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่มาไหว้พระขอพรได้ครับก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องราวต่างๆรวมถึงบทต่างๆในการก่อสร้างที่นี่นะครับว่าเป็นมายังไงก็จะมีให้ชมด้านในนี้นะครับบรรยากาศสวยครับแล้วก็อลังการใหญ่โตมากๆครับที่วัดเขาทำเทียมแห่งนี้ครับ ไปชมด้านในครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ พูดถึงบริเวณการท่องเที่ยวในจุดนี้นะครับก็เป็นวัดเขาทำเทียมที่มีขนาดใหญ่กว่าร้อยไร่นะครับเพราะฉะนั้นการเดินทางในการที่จะเข้ามากราบสักการะก็จะเป็นจุดที่ค่อนข้างจะ เหนื่อยพอสมควรครับแต่ว่าตอนนี้เขามีการนี่ครับรถบริการของผู้ที่เอ่อเรียกผู้สูงวัยนะครับสามารถจะนั่งรถ คล้ายๆรถกอล์ฟนะฮะไปไหว้พระตามจุดต่างๆได้ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่อำนวยความสะดวกในการท่องเที่ยวณวัดเขาทำเทียมแห่งนี้นะครับถือว่าสบายมากครับแล้วก็บรรยากาศก็ดีนะครับนี่ครับไม่ห่วงครับว่าใครอายุมากเนี่ยจะเดินไม่ไหวมีรถกอล์ฟดูแลฮะ และในอนาคตอันใกล้นะครับตรงจุดนี้นะวัดเขาทำเทียมนะครับก็จะมีแลนด์มาร์คแห่งใหม่ครับอยู่ใกล้กับพระองค์ใหญ่แกะสลักด้านหน้าที่เราเห็นนะครับก็คือสกายวอล์คครับที่เขาจะเป็นทางเดินเลาะแนวหน้าผาหินนะครับซึ่งมีความสวยงามและใหญ่โตมากตอนนี้กำลังก่อสร้างนะครับซึ่งคาดว่าถ้าเสร็จแล้วเนี่ยน่าจะสวยงามและก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจของการท่องเที่ยวณจุดนี้นะครับ
ใครอยากจะมาทำบุญหรือขอพรอะไร ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหลายอย่างให้เราได้เข้ามากราบไหว้ รอต้อนรับนักท่องเที่ยวทั่วไปให้มาชมทัศนียภาพอันสวยงาม ภายในเขตพื้นที่เขาหินปูนแห่งนี้อีกด้วยนะครับ
และนี่คือจุดหนึ่งของการท่องเที่ยวณจังหวัดสุพรรณบุรีครับที่อำเภออู่ทองนะครับมีพระแกะสลักบนหน้าผาหินใหญ่ขนาดนี้นะครับติดอันดับโลกนะครับแล้วก็อีกหลายจุดที่น่าสนใจครับมีโอกาสก็มาเที่ยวครับที่นี่คืออำเภออู่ทองณวัดเขาทำเทียมจังหวัดสุพรรณบุรีวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
วันหยุดสุดสัปดาห์ใครกำลังมองหาที่พักผ่อน อยากจะไปหาที่ร้อนหนีจากความหนาวเย็นในช่วงอากาศแบบนี้นะคะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ ทะเลใกล้ๆกรุงเทพนั่นคือเกาะแสมสารที่บรรยากาศดีมากๆ สวยถูกใจสายคอนเทนต์ สายถ่ายรูป สายถ่ายคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ เพราะว่าสามารถเล่นน้ำทะเลใสๆ ดำดูปะการังสวยๆ ได้สมใจ งานนี้จะมากับคนรู้ใจ จะไปกับแก๊งเพื่อน หรือจะไปกับครอบครัวก็สนุกไม่แพ้กันค่ะ เพราะว่าเกาะแสมสารมีอะไรให้ฟินอีกเยอะมาก แม้ว่าเกาะแสมสารนะคะจะเป็นเกาะเล็กๆที่ตั้งอยู่ตำบลแสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี เป็นหนึ่งในเก้าเกาะในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยเปิดให้เกาะแสมสารเป็นแหล่งเรียนรู้และท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ค่ะ แต่ไม่อนุญาตให้ค้างคืนบนเกาะนี้นะคะ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวจึงสามารถเที่ยวได้แบบหนึ่งวัน แบบเช้าไปเย็นกลับแต่เชื่อว่าจะประทับใจไปแสนนาน เพราะว่าเกาะแสมสารนะคะ เปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถลงเล่นน้ำได้สองหาดค่ะ หาดที่หนึ่งนะคะ ก็คือหาดเทียนจะมีลักษณะเป็นหาดแนวยาว อยู่ติดกับท่าเรือนะคะ หาดนี้เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวสามารถเช่าเตียงผ้าใบ อุปกรณ์ดำน้ำและจักรยานได้ นักท่องเที่ยวสามารถเดินเล่นหรือเล่นน้ำได้แบบชิลๆเลยล่ะค่ะส่วนหาดลูกลมนะคะ อยู่ห่างจากหาดเทียนประมาณหนึ่งกิโลเมตรค่ะ ซึ่งก็จะมีรถรับส่งระหว่างสองหาดนี้ไว้คอยให้บริการนะคะ ซึ่งหาดนี้นะคะ เป็นหาดที่สวยมากกว้างนะคะ นักท่องเที่ยวสามารถเล่นกิจกรรมต่างๆบนหาดนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นวอลเลย์บอลชายหาด นั่งเรือท้องกระจกดูปะการังใต้น้ำ ได้ฟินกับความสวยงามโลกใต้น้ำนะคะ ที่มีทั้งปะการังสวยๆนะคะ ปลาทะเลสวยๆแหวกว่ายมาอวดโฉมให้นักท่องเที่ยวได้พบเห็นนะคะ โดยนักท่องเที่ยวนะคะ ที่จะดำน้ำดูปะการังนะคะ จะต้องนั่งเรือออกไปและใช้เวลาในการดำน้ำประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการคอยให้คำแนะนำนะคะ อธิบายการใช้อุปกรณ์ต่างๆ และก็ดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวด้วย ก่อนที่นักท่องเที่ยวจะไปดำดูปะการังจริงๆนะคะ ใครที่สนใจก็จะต้องแจ้งกับเจ้าหน้าที่ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ากิจกรรมนี้มีคนสนใจจำนวนมาก ถ้าหากว่าไม่จองอาจจะพลาดกิจกรรมนี้ก็ได้ค่ะ แม้ว่าเกาะแสมสารจะไม่รองรับการพักค้างคืนบนเกาะแห่งนี้นะคะ แต่นักท่องเที่ยวที่อยากเที่ยวแบบจุใจสามารถพักได้ที่ที่พักหรือว่ารีสอร์ทรอบๆเกาะได้ ส่วนบนเกาะแสมสารนะคะ ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นอาหารน้ำดื่มและขนม นักท่องเที่ยวไม่ต้องกังวล และไม่ต้องขนสัมภาระมาให้ยุ่งยากเลยล่ะค่ะ หรือว่าถ้าใครที่อยากจะเตรียมอาหารมาเองนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ไม่ว่ากันสำหรับใครที่จะเดินทางมาที่เกาะแสมสารนะคะ ห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สัตว์เลี้ยงทุกชนิดนะคะ รวมถึงกล่องโฟมทุกชนิดเข้ามาในพื้นที่เด็ดขาด เนื่องจากว่าเกาะแสมสารนะคะ เป็นเกาะที่หาดทรายสวยทะเลใสนะคะ แล้วก็เข้มงวดเรื่องการรักษาความสะอาดมากๆ ดังนั้นขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวทุกท่านที่มาเที่ยวช่วยกันรักษาความสะอาด รักสิ่งแวดล้อม ดูแลทะเลไปด้วยกันนะคะ เพื่อจะให้เกาะแสมสารแห่งนี้น่าเที่ยวไปยาวๆเลยล่ะค่ะ